ไปเลย
อ้าว
ครับ
โอเคพูดถึงกระแสที่ล่าสุดถึงก่อนนะส่วนตัว
ค่ะ
อือหือ
เออเป็นยังไงบ้างกับบทบาทที่ได้รับ
ค่ะ กระแสก็ค่อนข้างดีมากค่ะก็ทุกคนก็บอกว่า หนูเป็นพีมได้ดีมากเป็นพีมได้เหมือนพีมจริงๆเหวี่ยง
เออ
ใช
จริงๆเล่นออกมาจากชีวิตจริงหรือเปล่า
ได้เห่มือน เออ เหมือน
เออ
ไม่ใช่
ตัวเองว่า
หนู
สมจริงเนาะการวีนเป็นการแสดงใช่
ใช่เป็นการแสดงทุกอย่างมันเป็นการแสดงค่ะก็
ปกติเป็นคนใจเย็น
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ขอบคุณทุกคนค่ะที่แบบว่าให้การตอบรับพวกเราดีมากๆพวกเราอ่าน
อืมค่ะ อืม
แทบจะทุกเม้นต์เลย คือแบบว่าทั้งใน YouTube X อะไรเงี้ยทุกช่องทางก็พยายามจะดู feedback ทั้งหมดเลย ก็ขอบคุณมากๆค่ะที่
อืม
ชื่นชมพวกเรา อันไหนที่แบบติพวกเราก็น้อมรับทุกคำติชมค่ะ
มีซีนไหนอยากชี้แจงอะไรบ้างไหมที่แบบชาว
ไป จะ
อยากชี้แจ
เน็ตแบบเออที่แบบว่าเออทำไมซีนนี้จะต้องเป็นอย่างนั้นในบทบาทเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
จะต้องเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้มีไหม
อ๋อ
ชี้แจง
ทำไมตัวกี้ตัวปีในเรื่องเป็นอย่างนั้นเออมีไหม
ก็อยากจะชี้แจงซีนที่ พิมพ์ตัดสินใจที่จะมั่นกับพี่ปุ่น
เออ
เอาจริงๆหนูว่าสำหรับเด็ก ผู้หญิงที่อายุเท่านั้นเขากำลังเรียนอยู่
อืม
มัน มันแบบ คิดได้ไม่เยอะหรอก
เออ
ยิ่งเขายิ่งเหมือนเป็นตัวคนเดียวด้วยอะไรเงี้ย การที่เขาเลือกแบบนั้นน่ะ มันก็อาจจะไม่ได้ผิดสำหรับเขาเพราะว่าเขาก็
อืม
คงคิดได้เท่านั้นจริงๆอ่ะเออก็อยากให้เข้าใจ
ที่ได้แค่นั้นจริง
อืม
พีมด้วยค่ะทุกคน
เออ
<laughs> ค่ะ
feedback เป็นไงบ้าง
ค่ะ
เออ
เฟ
อันนี้คือชี้แจงหรือว่าอะไรคะโอเค
อยากชี้แจง
มีอยาก
ค่ะ
ไหมคะ
จะชี้แจงอะไรไหมเออ
อันขอเป็น EP
ชี้แจงกับทรายไหม
เออเอออยาก
เอาล้อเล่น
อ่าเรื่องทรายก็เราก็เป็นเพื่อนกันค่ะเราก็มีช่วยเหลือเพื่อน
เออ อืม
<laughs> เพราะว่าคือเราก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วใช่ไหมเขาจะมาสอนให้ช่วยสอนอะไรเราก็มีจิตใจการช่วยเหลืออยู่แล้วตัวกี้ก็คือเป็นคน
อืมอืมอืม
friendly ค่ะเป็นคนดีแล้วก็ ตอนที่เขามาหอมเราก็ไม่ทันได้ตั้งตัว
เออ
ใช่ค่ะจริงเราไม่เต็มใจเลยเรารู้สึก
อืม
เออ
เสียใจในวันนั้นมากๆค่ะ
ในใจวันนั้นมาก
อันนี้คือเลยขอ
ว้า
นี่คือเรื่องในความในใจอยากจะ
โอกาส เออแก้ข่าวแถลงเลยชี้แจง
แก้ข่าวชี้แจงนี้เหรอ
ใช่ก็อยากบอกพิมพ์ว่าถ้าห่วงมากก็กลับมาหอมแค่นั้นแหละ
เอ๊
เอ้ย
อ๋อไม่แต่อ๋อขอแถลงอีกเรื่องนึงค่ะคือ
นี่ไม่ เอออะไร
<laughs> ไม่จบ
วันนี้พีมโสดแล้วค่ะ
เอ้
อ๋อ
คือ
ย
หนูไม่มีแฟนก็สามารถจีบพีมได้ค่ะ
เออ
อืม
ใช่
ค่ะลองดูได้
ถามหน่อยรู้สึกไงที่คนบอกเออเรียกผัวเรียกเมียแบบคนดู
เออ
เออคุณแบบอินใช้
อินขนาดนี้
หนูชอบนะ
ศัพท์คำนี้เลยอ้าวเหรอ
เออ
พออ่านแล้วหนูแบบโอ้ทุกคนอินกัน
ฮะ
มันถึงอย่างนี้ใช่ไหมคำนี้เออ
ดีอ่ะ มันถึงมันถึงพอทุกคนแบบ
ใช่
ยิ่งเม้นมาแบบนั้นอ่ะหนูยิ่งแบบอืมนี่แหละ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 
เออเออ
คือกระแสดีจน
เออ
EP 6